กินแบบลูกทุ่งได้นี่
มา อันดับแรกเสียว่าขอบคุณ FC เขาเนี่ย
ไปครับ
โบดกี่ผัวไง
สวัสดีครับ
ต้มไก่มันบ่เนี่ย
ครับ
ก็ตำบักฮวง
ครับ
ขอบบุญขอบคุณ FC เพิ่นโอนเงินมาให้เฮา500ซื้อนี่อยู่ได้กินทีมงานครอบครัวเฮาพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเพิ่นเด้อ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เพิ่นโอนมา500ก็บ่ไปหยังก็ซื้อกินน้ำกันนี่ล่ะพี่น้องซื้อไก่มาต้ม ทีมงานบ่ว่าสิพ่อมอง พ่อสี พ่อเฮียน
ครับ พี่เอ้ย
แม่สาย จอยซอยจู
พากันกินต้มไก่ละมื้อนี้
และก็การ น้องแพนมาพี่น้องมากินต้มไก่เอ้ยใส่แบบครับวันพี่น้อง
พี่ไอ้ดีดีไหม
ต้มใส่หม้อหนึ่งเอ้ยสูตรโบราณครับพี่น้องบ่มีต้มใส่หม้อหนึ่ง ส่วนนี้เนี่ยไปนี่มัน
ส่วนนี้ว่างไปเลย
ผู้ลางคนนี่บ่ต้องถามด้วยครับว่า ใส่อันนั้นน้ำบ่ห่วยบ่เหลีย <laughs> บ่ต้องถาม
ใบม่อน
ใบม่อนบ่เหลีย
ใบม่อน
ป้าถึงดวงไปเหียนพี่น้องเฮ้ย
ถ้ามีครูหนึ่งเขาเทศเลยนี่หมดเลย
เอากินกินเฮากินเด้อคุณโอ้ยคุณพูดในเปลือกบักแง่นี่พี่น้องสองคนหนึ่งน้องก็ไป โคตรพวกครับ
ปกติ
เอาผู้ลางคนก็บ่เห็นคลิปสองมือแล้วก็เบิ่งเอาพี่น้องเสียออกเห็นเบิ่งหน้าเสียซะ เสียกีฬากับ FC ทางเมืองนอกส่งมาให้พี่น้อง
แซ่บแซ่บ
งวดแรก5ตัวงวดที่สองประมาณ10กว่าตัวก็เป็นน้อง ขอบคุณเด้อเจ้าเจ้าของเสีย กีฬา ครับพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นโอนมาให้เมื่อคืนนี่เล่นซื้อแล้วกินไม่กินน้ำกันนี่แหละใกล้ครับ เอา
หาหนังเด้อ
กล่องจะบาท
หนังพี่ดี
เอ้ยตอนนี้หลาย
เรียกเอาเลยมันหลายในหม้อกินหมดเลย
หนังเดียวนะเนื้อ
เฮ้ย
น่ะ
ตั้งนี้หลายเลยเพราะมันหน่อยได้ในหม้อ
เออกินไปเรื่อยๆนี่แหละ ไก่ตัวใหญ่น้องสิลายอยู่แล้ว
นี่ไหมนี่ไหม
เฮ้ย
ตับไตเนี่ย
ขวมรถเพียงขวมหม้อเลยแต่มันต้องบ่ได้ยาก
หลายอยู่หนัง
เฮ้ย เอ้ยมาเสียบ
เปียกเนาะ
ต้ม
จับต้มเลยฮะ
เอาวันนี้กินกินจะพานจะปากได้ไหมเด้อ สิท้ายวิดีโอไปเฮาวันนี้เนาะกินแซ่บๆเพิ่นว่าย่ากินข้าวจะปากผู้ใดสิคันเว้าดูผู้นึงสิร้อยกินก้อนกันน่ะนะ ใจบักบดขี้โพง่ายอยากให้แต่บักออกได้เว้าเดี๋ยวนี้ มันจะได้ร้อยกิน <laughs> มันหัวดีมันหัวดีก็เรียกว่าปัญญาเด้
ยังกินอยู่มัน
เด้อไม่ว่าเด้อ โอ้ยพี่ตับตับให้เด็กหน่อยนะ
แม่หมูแดงมาใช่ปะ
ตับให้เด็กหน่อยนะ ตับให้เด็กหน่อย
แป้งเอาสิ
แม่กินเนี่ย
เอาไปให้ออก
ไอ้น้องนี่มาละ
บ่มีแต่ซ้ำนั่นดอก
ตับกันมันกินตับ
มีดบ่มีนี่แม่ให้เลยนี่แม่
มีด
มีดนี่
มีดบางใส่ก็เอามาไว้หลายอยู่
มันเด่นมันยังดำอยู่
ยังบ่
อ๋อพี่น้องสุดยอดครับ
เขาปอหนึ่งถึง
ไก่ตัวบักง่ายครับพี่น้องไก่เบาตัวบักง่ายนี่ครับตัวประมาณ3 โล
จะถึงเขาอะจะไปจมน้ำยัง
ถึงมาก
อย่าเข้าไปใส่กันเย็น
อย่าง เอออยู่อุ่นอยู่อุ่น
โอ้สดตะหนาก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่เลี้ยงดีให้ไหม
ได้กินตอนค่ำแต่ว่าสดน้ำแซ่บเลย
บ่มีผักป่ะ
ไม่ยิ้มมันเหมือนอะไร
ผักอึด
ผักยังก็ไปหมด
ผักอันนัวไหม
โอ้ผักนัวหาบ่เห็นติ
บ่เห็นผักนัวป่ะ
มันจมลงน้ำแล้วนี่เด้นี่เด้นี่นี่พี่มองเกี่ยวอยู่นี่เกี่ยวอยู่นี่
เออ
เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ของแท้ตัวนี้
ยำได้เลย
เข้ากันเงาหนึ่งสี่กับสี่มันเข้ากัน
กินของอิ่มเราจะได้คิดไปพี่น้องเบิ่งบ่นอนบัดนี้มันไปนอนหลับดิพี่น้องเอ้ย ลืมมา
มันก็ว่า
วันละ
เปิดยังไหม
เจ้ายำดอก
เอาอีกเอามาสองอันผลมาใหม่
ซ่อนซับนั้นเปียดีก็แล้ว
ไปหัวเปีย
เปียอยู่เดี๋ยวละตอนนี้มันเปียหนังมันเปีย
เอา
นั่นเด้
นี่ไม่
เอาได้สายปาดหั่นไม่ใช่หั่นหั่นหั่นใส่จาน
ปาดให้
เอาพี่น้องกองปลาเสียบเด้อ แซ่บครับแซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ
เข้าเลยสมอง
อ๋อย่างไปซื้อ
เราเศร้า
จ่ายแล้วมันเขาก็
แซ่บไปบะขาม
เอา
แซ่บแต่ผมก็แซ่บเอากิน
เจ้าเนี่ยไม่แพ้เลยนี่มือข่อยบ่อันนั้น
หนัง
กินดี
นั่นเนี่ยตับไหม
เนี่ยไปตามอ่ะ
นี่เดี๋ยวนี้อาจจะไม่มีกินนะ
พักตอนนี้ออกนอกที่ละ
แก้วผมมาแก้วไปอย่างเงี้ยมันเหมือนยายสายขึ้นมากับเสียบอยู่
เข้าเลยสมอง
โอ้ยกินบ่หลายดิ
ก่อนนี้เราบวนอะไรมันเนาะ
แผ่นนี่แผ่น
เอาให้หน่อยที่รังกันเลย เอาดิเสียออกพี่น้องได้ตับเด้อโอ้ยให้กันเอาตาตับออกเนาะ เอาตับเลยสวยไม่ใช่สวยตับเลย เออตับเนาะ
แบ่งกันกินข้าว
นั่ง
เอาเมื่อเอาต้นไหน
ต้นไหน
หาง
ห้อง
กินข้าวที่เดิน โอ้ยเอาละกินซ้ำนี่ละกินหลายมันอืด
น้ำต้ม
เออเนี่ย
บ้า
สองคนจ้ะเราออกคลิปไปได้ไหมกินได้ดีเด้อเด้อ
เมา
สด
เจ้าละ เดี๋ยวไปเมาเลย
น้ำต้มแซ่บเลย
แซ่บแซ่บถ้าได้กินที่
เดี๋ยว เอิ้นเมียจะขอว่ากินน้ำเนี้ยผมออกไป
มาเอื้อนไหมแย่หน่อยใช่แย่หน่อย
เอิ้นเมียไม่ลา
สิ่ง
เว้อ เปียดีครับเลย
อ๋อ เออตับมึงแบ่งเครื่องกันฮะ
แม่งเกลียอีกเหรอเนี่ย
ยังนี่อยู่
นี่มันเสียบของมันเสีย
ปาด
คือต้มงูสิงเนี่ย
กูเป็นกระบาดเนี่ยเท้าเหรอ
ยัง
กูเป็นมึงแล้ว
ตับ แบ่งกัน
เห็นเนาะหมดแล้วมาไม่อีก
ปาด
สุดน้ำมาเลย
คือเสียงสดน้ำดิ
ว่ามันเพียงไรน้ำ
ไปน้ำมันกัน น้ำเบิดหัว
น้ำหมดน้ำหมด
น้ำเบิดน้ำเบิดน้ำเบิด
มันหนึ่งเท่เลย
เอาเลยมันเหมือน
มันสดดีให้แต่สองคนมึง มันจะสดข้างสดเนี่ยแต่มึงได้ว่าว่างหอดซ้อน
คือ
เด็กหลากเนาะ
เอาแบบขาวแล้วแบบยังไม่เมา
ข่อยมาข้อไหมมา
แม่
เพราะว่าคือยังงูสิงมาข้อเนี่ย
โอ้มืองูสิงตัวผมง่ายเลยนี่มันตีนี่มันตัวง่ายเลยบ่ตั้งแกงมันตายดีกว่า
เจ้
ไม่กินไม่ได้เดี๋ยวเจ๊ขนม
หัวละ
ใช่กันถูกต้องแล้ว
อ่า
โอ้ยพี่น้องตอนนี้กำลังพากินข้าวสองคนต้มไก่อยู่ครับ เสียว่ากระบดขี้โผใหญ่ นี่เรากำลังพากันกินต้มไก่มาบ้างส่วนนี่ตอนนี้ แซ่บบ่
แซ่บครับ
โอ้ หมดแล้วมาอีกเด้อ
เสียงดังฟังชัดดี
ครับได้ไหมเนาะ
คนเมา
แต่ว่าสาเขาอีตุกว่านงามสาไปเพื่อนงามงามว่ะ เป็นแต่สอนให้ยังดีให้
เพื่อนในเพื่อนมีเป็นแต่
ไอ้น้องหอมมากเลย
ครับ
ยาเสียเนี่ย
มา มาพี่น้อง
โอ้ยต้มไก่บ่แซ่บคนป่วยเด้อก็ว่า
ตัวเกียวย่างหมักลาย
จันหอม เอาบ่เนี่ย
โอ้ต้มไก่มาและเอ้า เขาเลยเฮ้า
ก็เสียแต่หมกหุ้งไหม
มาจับเขานั่งหุ่น
ประเดี๋ยวลง
ต้มไก่แซ่บครับ
ขนมนางเสียมา
เอาบ่จัน
แค่เอา
จันหอม จันหอมเอาบ่นี่
กินอะไรอ่ะ
จันหอมเนาะ จักมาสด
จะเอาเลยจ้ะ
นี่ไหมตักหน่อยไหม ตักสดเลย
เอากินด้วยวันนะ ไปแค่อยู่ในน้ำเหมือนคน
ยังในเรียนเนี่ยแม่บ้านเราก๋วยเตี๋ยวนะไปรถมานี่มันสายเนี่ยยางขามห้าง
ย่างขามข้ามไปบ่วะ
เอาไปหุ่นตัวอ่านอ่านตัวคนตัวเอาไปคน
เด้บ่
นักขี่โมง
ว่า
ว่าเอาดอก
มา
เอ้ยกินรถเบียงมันแซ่บด้วยนะ
นวดนวด
แล้วมึงกิน
กินบ่ตอนไก่มันกินตัว
เปรี้ยวดี
คือกันนึก มันได้เข้าไปแล้ว
มาสวน
เมื่อ
นะ
ผิด
เอ้ยตุน
เล็กน้อย
บ่เมา
จำท่านเพราะว่าท่านจำนั้นว่า
ไม่ได้ตรวจจัดเลยเว้ย
บ่เอาก๋วยเตี๋ยวให้แล้วเอาขึ้นมา
ในมือ
เขาอะไรทั้งหมด เขากินกันละ อยากมันกิน บ้านเสียนว่าอันยังก็ลานบ้านนั่นเป็นเด็ดโลกท่านหลายอย่างที
สี่อย่าง
เมาจ้ะ
เหมาเลยน้ำให้เลิกเป็นเตี๋ยว ลูกชิ้นไอ้มด
ก็ตับเอ้าเข้าเมาได้แต่
เหมาก๋วยเตี๋ยวเหมาขั้นไปเลย
ท่านนะ
ไอ้มากโบกใส่โบกใส่ที่แรกบอกว่าอีกสองขั้นล่ะ วันนี้เห็นมาน้ำมันก็เหมาไปรวดคนหลายเนาะ
โอ้แม่นอยู่เมาแบบ
เจ้านะ2,000 3,000นั่นสินี่ไหม
ของละเลยบุญดีเขาเรียกอื่นเด้อ
จำว่ามัน
มันจะกินนะ
ไม่กินมันหากิน
ที่เหลือไม่เย็น
ตอนไก่ปะล่ะ ตอนไก่ปะ ตอนไก่
ยังไงวะ
ฮ้อน
ไป
นั่นก็คือ
โอ้สดน้ำแซ่บตัว โอ้พี่น้องเอาอยู่ดีมีแห้งครับ อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องเด้อ